ตอนที่295ผู้ใดบอกว่าสตรีสู้บุรุษไม่ได้ ทว่ากองโจรมีจำนวนมากเกินไป ท้ายที่สุดก็ยังปล่อยให้พวกมันบุกเข้ามาถึงหน้าปากทางเข้าหุบเขาได้หลีชิงจึงชักกระบี่แล้วเริ่มสั่งการโจรที่พุ่งเข้ามาคนแรกคนที่สองคนที่สาม พรานหวังวังต้าจู้วังเออจู้และอีก 2-3 คนก็ยกมีดสำหรับถางป่าหรือไม้งามสำหรับล่าสัตว์เข้าร่วมด้วย ส่วนกองทหารชาวบ้านทั้งสองฝั่งยอดเขาก็ยกโล่เถาวัลย์ของตนขึ้นเพื่อช่วยป้องกันการโจมตีจากศัตรู พอมองสถานการณ์ในหุบเขาแล้วกุนซือก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายกับชาวบ้านกลุ่มนี้อีกต่อไป มันจึงกล่าวขึ้นว่าท่านแม่ทัพอีกฝ่ายมียอดฝีมือผู้หนึ่งพื้นที่ตรงนี้ตั้งรับง่ายแต่บุกยากฟ้าใกล้สว่างแล้วเราจะอยู่ชื้อลีโกนานไม่ได้ขอรับ แม่ทัพกบฏรีบผลักมันไปอีกทางจากนั้นก็ชี้ศพที่นอนเกลื่อนพื้นหรือจะให้พี่น้องของเราต้องตายเปล่าข้าจะทำให้พวกชาวบ้านที่สมควรตายเหล่านี้ได้ตายตามพี่น้องเราไป กุนซือนึกตำหนิในใจถ้าตอนแรกเจ้าฟังข้าเราจะสูญเสียพี่น้องมากมายเพียงนี้หรือสถานการณ์ในตอนนี้ก็ไม่ใช่เพราะความดื้อรั้นและอยากวางอำนาจของเจ้าหรอกหรือ กุนซือยังเกลี้ยกล่อมต่อทว่าดวงตาของแม่ทัพกบฏมืดบอดด้วยไฟโทสะจึงไม่สนใจเสียงทักท้วงอันใดทั้งสิ้น มันมีเพียงความคิดที่จะกำจัดชาวบ้านในหุบเขาและหั่นศพเป็นพันๆชิ้นเท่านั้น เวลานี้หลินเว่ยเว่ยนำทางแม่ทัพกัวและทหารกว่า 2,000 นายจากนั้นแบ่งเป็น2เส้นทางเส้นทางแรกคือขึ้นเขากับนาง ส่วนอีกทางคือบุกทะลวงเข้าหมู่บ้านแม่ทัพกบฏคิดว่าชาวฉือลีโกเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดากลุ่มเล็กจำนวน100กว่าคนเท่านั้นไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่อันใดจึงนำทหารกบฏตามมาไม่ถึง500นายกำลังกบฏเกินครึ่งจึงขึ้นไปยังหุบเขา ดังนั้นในหมู่บ้านจึงมีกบฏอยู่ไม่ถึง200นายด้วยกำลังรบที่ต้านทานไม่ไหวพวกมันจึงถูกทหารรักษาการปราบปรามจนสิ้น หลินเว่ยเว่ยวิ่งเหมือนเหาะ นางรีบพาทหารพันกว่านายไปยังป่าสนแดงโดยใช้ทางลัดแม่ทัพกัวและนายทหารใต้บัญชาต้องรีบตามสุดกำลังถึงจะตามนางทันเด็กสาวคนนี้ไม่เพียงแรงเยอะยังวิ่งเร็วมากด้วยถือเป็นต้นกล้าที่ดีอีกต้นน่าเสียดายที่เกิดเป็นสตรี เมื่อลองหันไปมองบัณฑิตท่าทางอ่อนแอคนนั้นหืมบัณฑิตเจียงคนนี้ดูอ่อนแอผอมแห้งทว่ามีกำลังกายและความอดทนไม่ธรรมดาไม่แพ้ทหารใต้บังคับบัญชาแม้แต่น้อย บัณฑิตเจียงมีความคิดจะทิ้งบุญมาจับทางบูบ้างหรือไม่แม่ทัพกลัวปาดเหงื่อบนหน้าผากแล้วหันไปถามชายหนุ่ม แต่หลินเว่ยเว่ยชิงตอบก่อนเจียงโม่หานแม่ทัพกลัวในอนาคตบัณฑิตเจียงของพวกเราจะสอบจองหวนท่านอย่าเอาความคิดไม่ดีมายัดใส่หัวเขา แม่ทัพกลัวเรียนรู้ตำราต่างๆไม่ค่อยเข้าหัวจึงหันหน้าเข้ากองทัพเขาจึงเอ่ยพร้อมรอยยิ้มพวกเจ้าต้องคิดให้ดี ตอนนี้เขาเป็นเพียงบัณฑิตถงเซิงต่อไปยังมีซิ่วไฉจูเหรินจิ้นซื่อมีคนจำนวนมากที่ต้องติดอยู่ในระดับต้นแม้หนวดเคราจะขาวแล้วก็ยังเป็นแค่บัณฑิตถงเซิงถ้าเจ้าติดตามข้าก็ไม่เหมือนกันหรอกสมองของเจ้าดีตำแหน่งก็ต้องเลื่อนไวแน่นอนไม่แน่ว่าหลังจากสู้รบสัก 2-3 สนามแล้วเจ้าก็อาจได้เลื่อนเป็นรองแม่ทัพขั้น6จองหวนที่เจ้าเหนื่อยแทบเป็นแทบตายก็เป็นเพียงอาจารย์สอนหนังสือระดับ6เท่านั้น เจ้าว่าใช่หรือไม่ หลินเว่ยเว่ยยังคงปฏิเสธอย่างเด็ดขาดมือทั้งสองข้างของบัณฑิตเจียงบ้านเราจับแค่พู่กันด้ามดาบไม่เหมาะกับเขาหรอกข้าขอขอบคุณความหวังดีของท่านแม่ทัพแทนเขาด้วย แม่ทัพกัวมองนางด้วยความรู้สึกเสียดายที่จริงคนที่ข้าเล็งไว้คือเจ้าถ้าเจ้าเป็นเด็กหนุ่มก็คงดีไม่น้อย ฮ่าฮ่าฮ่าหัวมู่หลานก็เป็นสตรี นางยังออกศึกแทนบิดาได้เลยข้าได้ยินว่าตอนที่หมินหวังเฟยทรงเยาว์วัยก็เคยนำทัพออกศึกเป็นสตรีแล้วมีปัญหาอย่างไรผู้ใดบอกว่าสตรีสู้บุรุษไม่ได้ให้เขามางัดข้อชนะข้าแล้วค่อยพูดเท้าของหลินเว่ยเว่ยไม่เคยหยุดและบทสนทนาดูจะไม่ส่งผลต่อความเร็วของนางแม้แต่น้อย นายทหารหนุ่มข้างกายแม่ทัพกัวก็มองนางอย่างไม่สบอารมณ์รอให้กำจัดกบฏหมดก่อนข้าจะลองงัดข้อกับเจ้า แม่ทัพกัวรีบตบหลังศีรษะเขาทันทีเจ้าน่าหรือแรงของหลินกูเหนียงอาจเทียบได้กับมนุษย์โอสถแล้วเจ้ายังคิดจะงัดข้อกับนางอีกหรืออย่าหาเรื่องให้ตนเองอับอายดีกว่าอีกอย่างคือแม้เจ้างัดข้อชนะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วจะมีประโยชน์อันใด หลินเว่ยเว่ยเห็นกองทัพด้านหลังมีความเร็วตกลงเรื่อยๆคนที่หัวใจลุกเป็นไฟอย่างนางจึงพูดกับเจียงโม่หานว่าข้าไปก่อนเจ้าพาพวกเขาตามมา เห็นหรือไม่นางรังเกียจที่เจ้าวิ่งช้าเข้าแล้วขณะมองแผ่นหลังของหลินเว่ยเว่ยแม่ทัพกัวก็แกล้งหยอกเย้าลูกน้อง เดินทางบนเขามาเกือบหนึ่งชั่วยามขาของนายทหารหนุ่มก็เริ่มปวดขณะมองตามแผ่นหลังที่หายไปราวกับบินได้ของหลินเว่ยเว่ยเขาก็ยอมแพ้ด้วยใจจริงยอมจำนนต่อนางแล้ว ตอนที่หลินเว่ยเว่ยมาถึงทางเข้าหุบเขาทั่วตัวของหลีชิงก็เต็มไปด้วยบาดแผลพรานหวังกับพวกวังต้าจู้ก็มีบาดแผลเช่นกัน นางยังเห็นว่าพวกเขาจะป้องกันปากทางเข้าหุบเขาไว้ไม่ไหวแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้พวกกบฏราชวงศ์ก่อนพวกเจ้าโดนทหารรักษาการเมืองจงโจปิดล้อมไว้หมดแล้วรีบยอมจำนนเดี๋ยวนี้หลินเว่ยเว่ยตะโกนเสียงดังลั่นขณะเดียวกันก็ถือกระบองเหล็กเข้าหากลุ่มโจรกบฏ แม่ทัพกบฏคาดไม่ถึงว่าด้านหลังจะมีคนอื่นตามมา มันจึงรีบหันไปมองแต่แล้วก็เห็นเป็นเด็กสาวคนหนึ่งมันจึงตะโกนดุพวกลูกน้องที่กำลังแตกตื่นว่าแตกตื่นอันใดกันทหารรักษาการอันใดเล่าแค่เด็กคนหนึ่งก็ทำให้พวกเจ้าตกใจจนเป็นแบบนี้แล้วยังจะติดตามเจ้านายเพื่อทำการใหญ่ได้หรือ ทันใดนั้นแม่ทัพกบฏก็โบกมือส่งสัญญาณแด่พลธนูยิง หลีชิงแทบจะพุ่งตัวออกมาจากหน้าหุบเขาดวงตาเต็มไปด้วยความดุร้ายเสี่ยวเว่ยระวังลูกธนู หลินเว่ยเว่ยรีบกวัดแกว่งกระบองเหล็กในมือลูกธนูที่พุ่งเข้ามาถูกกระแทกออกไปโดยไร้ข้อยกเว้นแค่ชั่วอึดใจเดียวนางก็พุ่งเข้ามาในกลุ่มโจรวิชากระบองที่หลีชิงสอนมารวมกับพละกำลังของนางทำให้ดูน่าเกรงขามมากไปว่าจะไปทางใดพวกโจรก็กระเด็นออกเป็นแถบไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต แม่ทัพกบฏคาดไม่ถึงว่าเด็กสาวรูปร่างผอมบางคนหนึ่งจะเป็นเครื่องจักรสังหารแค่ชั่วอึดใจก็ทำให้ลูกน้องหลายสิบนายลงไปนอนร้องโอดครวญอยู่บนพื้นเงาในมือของมันสั่นรัวจากนั้นมันก็รีบพุ่งเข้าใส่หลินเว่ยเว่ยทันทีท่าทางดุดันคือหมายเอาชีวิตนางในคราเดียว น่าเสียดายที่หลินเว่ยเว่ยไม่มีทางยืนเฉยให้มันฟัน เมื่อเห็นง้าวฟาดลงมาหลินเว่ยเว่ยก็รีบใช้กระบองเหล็กในมือต้านเอาไว้แม้จะเป็นเวลากลางวันก็ยังเห็นประกายไฟได้อย่างชัดเจน แม่ทัพกบฏรู้สึกเจ็บฝ่ามือและอาวุธแทบหลุดออกจากมือเมื่อเซถอยไป 2-3 ก้าวแล้วมันก็ใช้ด้ามง้าวยันพื้นไว้เมื่อยืนได้มั่นคงแล้วมันก็ถามด้วยความประหลาดใจเจ้าเป็นใครคิดจะเป็นศัตรูกับแม่ทัพอย่างข้าหรือ แม่ทัพเจ้ามีราชโองการจากฮ่องเต้องค์ปัจจุบันหรือไม่ทหารที่เจ้านำมาเป็นทหารของราชสำนักหรือเปล่าเผาทำลายบุกปล้นและฆ่าโดยใช้หน้ากากของคำว่ากอบกู้ราชวงศ์มากระทำเรื่องชั่วช้า เจ้ายังกล้าเรียกตนว่าเป็นแม่ทัพอีกหรือฝีปากของหลินเว่ยเว่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังข้าเป็นเพียงเด็กสาวชาวบ้านของหมู่บ้านชือลิโกแม้แต่ข้าผู้นี้เจ้ายังเอาชนะไม่ได้แล้วยังคิดจะเอาชนะทหารผู้องอาจของต้าเซี่ยอีกหรือ เป็นศัตรูกับเจ้าเฮ้อตอนที่เจ้าพาสุนัขรับใช้เหล่านี้มาเหยียบแผ่นดินชือลีโกก็ถือเป็นศัตรูของเราแล้วผู้ที่ทำผิดต่อผืนน้ำและขุนเขาของข้าไม่ว่าอยู่ไกลเพียงใดก็ต้องโดนประหารถ้อยคำของหลินเว่ยเว่ยเปี่ยมไปด้วยพลัง ผู้ที่ทำผิดต่อผืนน้ำและขุนเขาของข้าไม่ว่าอยู่ไกลเพียงใดก็ต้องโดนประหารพูดได้ดีทันใดนั้นร่างของแม่ทัพกัวก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจากผืนป่าและทหารพันกว่านายด้านหลังก็โอบล้อมพวกกบฏเอาไว้แล้ว